แหกหมาน
น้ำคิดตื่นคิดจังได
ถ่วมแน่ว่าถ่วมแน่
อ่ะก็อีกแล้ว
ของหยังล่ะบัด
เอ้ยเขามาอีหยัง เอออีหยังคือโกงหัว เอ้ย
ไม่หยัง
มันถือคักแท้
ว้าด
เอ้ย
มันเหลือเสือเลย <laughs>
น้ำหน่อยๆเนาะ
มันมาขอดอยู่นี่บ่ โอ้ยเหลือเสือเลยจ้ะมึงเอา
เอ้ ย
บาดแหลกเสียงสิโพดแท้ โอ้ย มาขอนอยู่นี่บ่
ขึ้นมาน้ำตื่นบ่ไปมาคัก
โอ้ยอ่ะโอ้ผีผงอยู่ผีเขามีใช่นอบัดนี้ตัวนี้ โอ้ยบ่เห็นสับบัด
บ่เห็นได้หญ้าหลายปาน
อืม
อุ้ยเพิ่นน่ะ
โอ้ยบ่น่าเชื่อ
มันคืองามคัก
โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ บ่เคยถือว่าละหลายปานจ้าเถื่อเอ้ย
น้ำมันขอดเนาะ
น้ำขอนน่ะนะเฮ้ย เอาเบิ้งลองเลย โอ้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 
อื ม ยังเป็นอยู่
ลองเลยเป็นจังไดลองเลย
อ้าว
โอ้ย บอกห้อยที่ขากกวนแนวอื่น
ทางนี้ก็ถืออยู่หอยหลายพุ่นเลย
คือน้ำใสแท้ตึง น้ำเลิกอยู่เด้อ
โอ้
อีหยังบัด
กุ้ง เต็มสดๆ
โอ้มีอยู่บ่อันบ่อันนี้เลย บ่เสด็จบ่แน่บ่เห็นเออ เห็นไหม
อุ้ย
เออถือคือเก่า หันมาหลายซองหนึ่งหันเนาะซองหนึ่งหันที่ปวดเนี่ย
แม่น หอยหน่อยก็มี
บ่ค่อยหน่อยก็มี น้ำขอดน้ำชีวิตเด้อจากแถวนี้ มีบ่พอ
นี่เต็มสดสด
อุ้ยติดสดๆอีกคือเก่ามั้ง โอ้ย โอ้ยบ่น่าเสือบ่น่าเสือ สุดยอดเลย
กุ้งงามจะน่าเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆมาก โอ้ยคนน่ะ
เอ้ย
โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ยังคือเต้น
เอ้ย ถือคือเก่า
ใส่อะไรอีก ใส่โอ้หนักโอ้ย นี่ไงพี่น้องโอ้ย
งามแฮะ
โอ้ยสุดยอดเลย อืม งาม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  กระปูตัวนั้นให้เราออก
บ่ห้อยกูทันเก็บ
ยังไงปังงางเลย อุ้ย
เอา มีปลาบู
ปลาบูหน่อยเอาออกไปพอ
บ่ใหญ่เนาะ
แม่นโอ้ปลาบูเอาปล่อยเพิ่นเลย
เอา
ปล่อยปล่อยปล่อย เออ ห้อยกับกระปูให้เราออกเลยเดี๋ยวสิเก็บออกอู้ตื่น <laughs> หนมเลยอุ้ยสุดยอดเลยจ้ะ สวดสวด เบิ่นบ่เบิ่นบ่ ยังคือ ฮะ
อ่า
คือบ่เห็นนะพ่อ โอ้ยสัตว์ลงจังเห็น
น้ำข้าง อู้ยงาม จะสวยๆเลย
เดี๋ยวเนาะ สัตว์ลงจังเห็น โอ้ย
อุ้ยสวยเลย ใหม่มาห้อง อุ้ยบักหอย
นี่ยัง
เทิงกุ้งเทิงบักหอย
อืม
อู้ สวดสวดเลยตัว ตื่นเพิ่น โอ้โอ้ยเบิดเลยบาดนี้
อีหยัง
ก้นหลุด
โอ้ย
โอ้ย เอาตาลงมาตรงนี้
จะได้โตดอกพอ
<laughs> ก้น
โอ้จะอีหยังเนาะ
เป็นจังไดจึงหลุด
โอ้อย่าสั่นแห้งเลยโอ้ยจะได้เด้ รุดก็รุดในน้ำอ๋ออ๋อปกติออก
โอ้ หลุดหลุดฟังหยาคกๆไป
ฟังหยาก็ยังทางหนาก็หิมน้ำ <laughs> ริมน้ำ อ่ะเหลือเท่าไรก็เอาสดนะอุ้ยกุ้งดำก็มีบัน
โอ้ย
กุ้งนี่กูตัวนึง
กุ้งนี่กูก็มีเนาะ
แซ่ขึ้นมาเบิ่งในกุ้งนี่กู ก็ดำค่ะแต่จนว่าบ่เป็นกุ้งพ่อ
เดี๋ยวกันสั่นมาสั่นเบิด
เอากุ้งนี่กูขึ้นมาโอ้นั่นเดี๋ยวอยู่ข้างกันพี่นี่เนาะ นี่นี่นี่สองตัวเออนั่นแหละเก็บไปลงไปด้วยกัน นี่คือใจจมแท้
โอ้ยคือจมเถอะตัวนี้
นี่อย่างไรแหน่มีวะ โอ้มีอยู่ส่วนอะพอ
อุ้ย
โอ้ยงามๆคือเก่าเลยแบบ
หมกหอยก็มีเนาะ
หอยก็มี ไอ้ยูมีป่าจมป่า
คือหาวเถอะกุ้งมัน เอ
โอ้ยเจ็บปวดความงามก็งาม
้ ย
มันมันกับมันงามกับงามเด้อจ้ะ
อ๋อ อืมเต็มสุด
น้ำเด็กมันก็ใส่จัง โอ้ คือหยัง
อ๋อปลาอีหยังนะปลากังนี่โอ้ปลาคอปลาคอน้อย
โอ้ยสมาคือที่น่าประคอ <laughs> เลือดจะสับนี่เนาะ
แม่น
นึกว่าปลากะ หวยจอกหลอก ปลากั้งปลากั้ง
เหมือนปลากังเป็นปลาคอน้อย
โอ้ปลาคอน้อย กับปลากระเดือดโอ้ย
อืมกระปูตัวนี้
กระปูน้ำตัวละนะ
แม่นกระปูก็มี โอ้นี่หยังไงอ่ะ เอาอีหยังน่ะอุ้ย
อีหยังเลยนะ
เอียน
โอ้ยเอียดกับปลาซิว
เอียนกระปูปลาซิว เอาหลังนี่ก็คือ
อ๋อ ยังสิมีปลาซิว กระปูกระลายตัวด้วยหลัง <laughs> เอียนก็มีบัด
เอา
เอียนหนึ่งตัว
เอียนหนึ่งตัวกระปูอีก
อุ้ยโอ้ยอะไรอย่างโอ้ยกระปูคือออกอย่างโอ้ยเอียนได้สัก ตัวดีตัวดีตัว กระปูเรือตัวใดที่ถึงน่ะสองตัวหรือตัวหนึ่ง เอออันนี้ไหลลงไปนั่นน่ะ เก็บใส่อันนี้ให้นี่จับบ่ได้ละเอียดนี่อุ้ยสุขหามเลย นะ อืมตัวนี้ก็เคินเคยเยอะอยู่ดอกคอ
น้ำบกนี่จ้ะน้ำจังไดจังบกเขาเป่งบ่
อัน น้ำบกโอ้ยนั่นเด็กกันน้ำโอ้ย
นี่ก็น้ำ
เขาเจ้าปิงบ่พอ
นี่
อีหยังนะคือเป็นดำๆ
เอ้ามีกบอยู่ตัวนี่
โอ้ <laughs> มันกบใหญ่เด้อ กบพอปน โอ้ยว่าแต่อีหยังเป็นดำๆอยู่กุ้งบ่มีกุ้งมีสองตัวมีแต่กระปูกับกบบัด
ว้า กระปูกับกบ เออน้ำบกนี่จากพี่น้องเอ้ยใส่แล้วน้ำบก
โอ้ย อันเทใส่ถุงเขียวเขาเลยเป็นหยังหรอพ่อ
เออใส่นี่ก็ได้มีแต่กระปูกับกบ
นี่ส่งเลย นี่สิเลย ผมมีกุ้งกุ้งสองตัวหนึ่งจะไปเอาอยู่เพื่อน เททำกระปูน้ำเอียนอีก ไปละกบลงแล้วบ่โอ้ยผลกบ
ลง กบใหญ่
<laughs> กบใหญ่วะ เออ น้ำบกนี่จากเบิดพี่น้อง พระเจ้าเปลงน้ำบ่
ตรวจขา
เอ้ย น้ำบ่มีเลย มีน้อยๆบ่คือเมื่อวานนี่ เอ้ยบางอย่างการน้ำน้ำบก พายเอาน้ำไปทางไหนเนาะคุณน่ะ คุณการน้ำพี่น้องเป็นหยังยืนหยังบัดนี่ ขากตะเหลืออยู่ขุนพี่น้องมีหยังบ่เอ้ย โอ้ยน้ำอีหยังจังบกผู้ใดไม่มาเป็นน้ำไปหยัง อีหยัง
เอ้ากระปูตัวละ
ใส่
อืม มันจะกระปู
โอ้ยบ่แม่นเขาแต่อันน้ำบ่คันบกคุณบ่
นี่สิ
โอ้ยเหงือดหลายบ่มีหยังเลยโอ้ยรูปแล้วแถวตั้งถึงนี่ เป็นจังไดคุณเอาไปใส่บ่อนนั่นนี่เนี่ย
ผมบ่เชื่อ
โอ้ยน้ำบกเบิดเด้อจ้ะคุณ ทั้งลุมไข่แน่มีน้ำ ได้หลายเติบแล้วน้ำขึ้นมานี่เบ้ยน้ำบกเบิดผุนกันเพิ่น โทษข้าเจ้าขาดบ่ ผุนกันน้ำเบิ่งแน่พี่น้อง พี่ โอ้ผุนคนหน้าย่างไปเบิ่งทีละ น้ำบกเบิดในห้วย เอ้ยจากไรน้อบัด อืม บางทีละกันน้ำน้ำบกลง โอ้ยรูปแล้วรูปแล้ว เทสนี่โอ้ยรูปแห้งเลย กุ้งก็ซองตัว คันบ่ได้แต่ทั้งลุมน้ำมีพุ่นโอ้ย
บ่ได้รถเนาะ
ที่ได้จังม่วนจังสิติสิบ่ได้กุ้งแน่ สิเก็บเอาอยู่ในพุ่นกุ้งเห็นอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่
น้ำบกไม่จาก น้องนี่เป็นจังได
อย่างนี้น้ำบ่เคินแฮะ
บ่เคินแห้ง
โอ้กระปูกับหอย
กระปูบ่หอยอีกล่ะ
อืม
กุ้งบ่มีอีกคือเก่า
กุ้งบ่มีเลยขึ้นมาเพิ่น
โอ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
ขึ้นมาเพิ่นไม่มี
เบิ่งน้ำไหล <laughs> ไหลนี่จากตุ่ม
เอ้ย แต่กระปู
โอ้ย กระปูอีกแล้วโอ้ย เอา เทใส่ถุงเขียวอีก
กระปูก็ดีแล้วล่ะ
คืนแห้งหักเลย
คือชีวิตฝาก
โอ้ยข่อยเหงื่อไหล คุณกระปูอยู่ฝั่งนั้นคุณก็แซวอยู่น่ะ
ไหนล่ะ
คุณอุ้มลุ่มลง
อืมกบ กบกบ
ใส่
พี่
โอ้
<laughs> เนี่ยบ่เห็นตัวใหญ่หลาย เออ เออใหญ่บ่หน่อยก็ดีแล้วล่ะ
เอาเอา ไปจังไร
อืม เดี๋ยวกบ
พี่ที่ละพี่ขางหนึ่งให้นี่สักก่อน เดี๋ยวก่อนลูกอ่ะ โอ้เดี๋ยวกบอีกแล้ว
อืม
โอ้ยสุ่มเขินใครแน่มีปูมีกบ จานโลกบ่ต้องพ่อ
ทำคืนนี่จากเนาะ
อยากไรเอาเอา
บ่ลงเลย
เอาออกเอาออกสักก่อนกระปูนะ เออเก็บเอาใส่เอา กระปูกระปูหินกับ แก่บ่ได้เด้อจ้ะนี่
ตัวใหญ่เนาะ
แม่น เก็บปูไปนี่ละ
อืม
โอ้ย จับให้เฮ้ย เบิ่งเบิ่ง อุ้ยเอียนข่อย โอ้ยจะกบจะปูจะเอียนเด้อนี่
โอ้ยเลือดคน เอา
กระปูอีกแล้ว
ปู
ตัวนี้คือบวกหกเนี่ย ยังจะบวกหก เนี่ยกระปูโอ้เป็นลำดับที่กระปู
ปู
น้ำบกมีแต่กระปูกุ้งบ่มีเลย กระปูนี่โคตรอลังการเลยจ้ะ
มันนี่ในกระปูเนาะ
โอ้
กระปูกบ เอียนเอา หวานอยู่หรอก
เนาะได้เวลาสิพาพี่พาน้องกลับบ้านนะเนาะจ้ะมาเบิ่งยอดใดยอดมันแม่นะเลย มันยังแน่ มื้อนี้เสาร์มื้อนี้ เอาเอา เอา ล้างว่าสัน ล้างก่อนว่าสันเอา โอ้ยฟงออกเบิดอะมาสรุปกันอยู่ไกลๆพี่เนาะจ้ะ มาเห็นมาพอ ขึ้นมาเบิ่งเป็นจังได มื้อนี้ เบิ่งตีดัน น้ำบกนี่จากเบิดเนาะจ้ะ
แต่ว่าก็ยังหมานอยู่
ยังหมานอยู่เนาะ ยังแน่แน่หัน
ที่นี่ ทั้งกบทั้งปลาไหลทั้งเอียนโอ้ทั้งอันกระปู
ปลาไหลกับเอียนโมเมนอันเดียวกันบ่
นี่
ในกบสองโตเนาะ
แม่นกบสองตัว
ปลาไหลตัวหนึ่งม้วนเป็นกระปูเนาะ
แม่น
เป็นกระปูเป็นบักหอยเลยจ้ะคุณในกบอยู่สักสองโต โอ้ยขั้น
กระปู
อันน้ำบ่อันนี้จากตุ่มนี่สิว่าจังไดเนาะ
สิได้ยืนเนี่ยมันถึง
สิมานอยู่เนาะ
แม่น
ปลาคอน่ะเนี่ยตัวหนึ่ง
ก็คออยู่ใส่บุญ
นั่นนี่แนมเห็นอยู่บนนะครับ
บ่ ก็คอหนอนตัวหนึ่งเนาะ
นี่ แม่นจ้ะ นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่คือหัวนะ
ตกลงไปก็บ่ได้หรอก กระปูกัด
กระปูกัดกัดหอดเอียนกระปูหลายเด้ก่อมันมีแต่กระปู
นี่
อันตุ่มเคลื่อนเธอเหลืออยู่เนาะ
นี่
นี่กุ้งเข้าไกลร้ายเติบอยู่
กุ้งงามๆ
อุ้ยขั้นถือคือที่แรกๆนั้น
ปลาก็
ขั้นอันตุ่มบ่เขินเนาะ
แม่น น้ำเขาเจ้าเฮ็ดจังไดจังบกเขาเจ้าเป่งบ่
โอ้ จักแล้วเขาบ่หูคือกัน ขึ้นมาทั้งถึงจังได้น้ำจนบ่มีตุ่ม ตุ่มเคลื่อนเธอเหลือที่เหลืออยู่ <laughs> ใครแน่ยังหลายๆเติบเนาะ
แม่น
กุ้งก็หลายๆอยู่จ้ะบ่เป็นได้หน่อย
กุ้งก็ได้งามๆเนาะ
แม่น คันมันต่อเบิดบ่นี่ ตุ่มเฮาก็สาวกูหลังเนาะ
แม่น
คันมันต่อเบิดนั่นบ่โอ้ยพี่น้อง จักสิว่าจังได ห่วยนี่ก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อเนาะ กำลังอันมาใส่ผันโอ้ย ดีใจขนาดยามที่แหลกกันสวดสวดสวด <laughs> โอ้ยขั้นสาวก็หลังนี่พี่น้องเอ้ยขนาดนี้
น้ำหนี
ขั้นถือเวดสุดหลังนี่เจ้มันสิคักมื้อนี้ ย่านได้เกือบเต็มตาบ่จักเนาะ
แม่นครับ
ปลานั้นบางทีเราบอกหอยกับอันกระปูกับกบกับอันปลาไหลเฮา
กบก็ได้สองเอียนได้ตัวหนึ่งกับปูบ่ไหวหนึ่ง
ก็ยังหมานอยู่เด้อจ้ะ
ยังหวานอยู่นักกันตัว
โอ้ยได้เติบอยู่แล้วนะ กับ หอยไอ้กุ้งนี่ ว่าบ่อันกะสิโลโลกลัวๆอยู่เนาะ
แม่น
โลกลัวแล้วล่ะ
งามงามเลยพี่น้อง
จ้ะโลกลัวอยู่อุ้ยหาอยู่หากินกับหมานคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้
แม่นครับ
ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังแรงใจแม่นาในเด้อจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวพอกับคลิปใหม่ๆว่ามื้อหน้ามาให้แม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดเนาะจ้ะ
ครับ
แม่นาก็ อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิพ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้ามื้อในว่าแม่นาสิพาไปหยังเนาะจ้ะ
แม่นครับ
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อ้าวหมานอยู่ดอกซ้ำนี่ก็ได้ฮะ
นี่จะ
กลับบ้านกันเนาะจ้ะ
โอ้ ครับผม
รอชมมื้อหน้ามื้อในว่าแม่นาสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินแบบใดอีกเนาะจ้ะ
ครับ
ปงกระตาครับแม่นาสิซื้อพอ พายเอาตุ่มเลย
ครับ